สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่เล็กฟิชชิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาพบกับชุดตกชิงหลิวแพ็กสั้นของเราตัวนี้นะคะ คันนะคะสามารถเลือกได้เลยอยากได้สีไหนว่ามานะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเลือกได้ตั้งแต่ระยะ 2.7 3.6 4.5 5.4 นะคะ ตัวนี้เอาไปเลยนะคะ เราให้ไปพร้อมกับกล่องทุ่นสีฟ้าตัวนี้นะคะ ในกล่องก็จะมีโลเปล่า 4 โลนะคะ แล้วก็จะเป็นโลมัดสำเร็จแล้ว 2 ชุดนะคะ ยางกันลื่น 2 อันนะคะ แล้วก็จะเป็นทุ่นไม้บัสซ่า 33 เซน 4 ลูกนะคะ ตัวนี้เราให้ไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระชังโครงพลาสติก 1 ชิ้นนะคะ ตามไปด้วยตะขอ ทรงจินุนะคะ2ซองเท่ากับ 20 ตัวกันไปเลยนะคะ สต๊อปเปอร์ 2 ซองค่ะ เหยื่อนะคะ 1 ซองนะคะ เอ็น Fishing Line นะคะ ตัวนี้เป็นสายเอ็นฟลูออโรคาร์บอนนะคะ ยาว 100 เมตรนะคะ ให้ไปเลย 1 ม้วนจ้า ยังไม่พอเราให้ไปพร้อมกับ ตัวเสียบทุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบทุ่นข้อทองนะคะ 1 ซองมี 4 ตัวนะคะ เราให้ไปเลย 2 ซองนะคะ จบด้วย สายเซฟตี้นะคะ ตัวนี้ยาว 10 เมตร ยืดได้ 20 เมตรนะคะ ทั้งชุดนี้นะคะในราคา 375 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มกันเลยจ้า สนใจรับก็ทักแชทหรือโทรหาพี่เล็กฟิชชิ่งได้เลยนะจ๊ะ